เด้อบัดนี้พี่น้องยายจอยมาหน้าดินี่ สิมาเอียบหมู แดดเดียวตากกินแซ่บ
หมักหนูหมักหมู
ๆมักหมูเอียบหมูยายจอยกับบ่เคยเฮ็ดดอกยายจอยสิลองมั่งนี่
เมื่อไหร่2 กิโล
2 กิโลมันมีจักกิโลบุลูกซื้อมาให้
2 กิโล
บัดนี้ใส่ผงชูรส
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายบัดนี้ก็ใส่รสดีนะพี่น้อง
โอ้โห
สูตรของยายจอยได้นี่ บัดนี้ก็ใส่น้ำตาลไป จักหน่อยเพราะมันอร่อย พอได้มาหน้ามาเฮ็ดกินบัดนี้มันซอสคือแม่นอีหยังน้อนี่บัดนี้
รถหอย
ซอสหอยอันนี้บ่เอาอันนี้ซอสอีหยังนี่นางฟ้าสีนางลมโอ้ซอสหอยเจ้าพี่น้อง
รถหอย
ยายจอยบ่เคยเฮ็ดก็สิเฮ็ดไปลองเมืองหามันแซ่บสิกินกับตามาหน้า นี่ แซ่บเด้พี่น้องบัดนี้
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลาใส่น้ำสูตรของยายจอยนี่ล่ะ ทานกับบ่มากสิกินกับตานี่ล่ะใส่เกียร์จังน้อยบ่ตา
บ่ ใส่น้ำปลาพอแล้ว
ใส่น้อยๆเพียงตา ใส่น้อยๆพ่อติตาบ่ใส่แต่ใส่น้อยๆติเอาจังซี่ก็ได้ บัดนี้ยายจอยก็สิคั้น มันสิมัน ตากแดดเดียวมันแซ่บบ่แซ่บ แซ่บบ่ล่ะตา
เนี่ย
แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเอาเฮาเฮ็ดเอาเองเฮ็ดสองคน
เฮ็ดสองคนจะเถียงกันให้เถียงสองคน
บัดนี้ ตาก็ไปหากระด้งมา
เฮ็ดแล้วแล้วมีแก้วยำบ่ล่ะเจ้า
เอาบ่มีแขวข่อยก็ ว่าแต่ได้อมเอาตัว บัดนี้
จะนี่ตากกัน
ตาไปหากระด้งมาบัดนี้ ไปเอากระด้งมาแล้วตา กระด้งมาบัดนี้ โอ้คือสิแซ่บแท้เนาะพี่น้องเอ้ย เสียที่ว่าบ่มีแขว มาหน้าก็ลมดี บรรยากาศก็ดีเด้พี่น้อง มาซุมื้อซุมื้อ มื้อใดบ่ได้มาก็อยู่บ่ได้ห้อนหวยอยู่นั่นล่ะให้ตาตามาส่ง ยามใดตามีธุระตาก็มาส่งไว้หน้า อยู่ผู้เดียว เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่ทั้งย่านทั้งกลัว พี่บ้าก็หลาย
นี่คือใส่น้ำตาลด้วย ได้
โอ้คือสิแซ่บเถอะนะตา
ใส่น้ำตาลด้วย
คือแซ่บให้ตาของแน่
ต้องใส่
โอ้ยแซ่บเขาแล้วกันละวะ อันบ่แซ่บแซ่บบ่แซ่บไปกินโลดได้ตาเอ้ยบ่เคยเห็นจักเที่ยลองมึงซื้อเด้ เฮ็ดแล
แตก้
วมันแตกมือคั้นแตกก็ช้อนมันได้ตา
มันก็แตก
พุ่นน่ะพี่น้องเมืองอุ้ยเป็นตาแซ่บครับ
อันนี้เอาเมีย อยากได้เบิด
แตกใส่ตาแตกนี่เตะ
เงิน
โอ้ เนี่ยแซ่บอร่อยเลยล่ะบัดนี้โอ้ยเป็นตาแซ่บใช่ปะจำเลยวะ โอ้ยแซ่บคักเห็นนอตาเอ้ย
เบิด
เฮ้ยเออมึงเนี่ย
ทั้งของเก่าทั้งของใหม่เยี่ยมมานอก
เออ โอ้โอ้โอ้แซ่บแซ่บ ว่าท่านกินกับแซ่บแล้วหอมห่วยห่วยอยู่แหม ปาติโช หอมห่วยห่วยอยู่แหมตาเอาตาใส่กระเทียมบ่
บ่
เอาสูตรนี่เลยธรรมดาปกติเลยตาอีพออีแม่เขาเลยเนาะ แล้วมึงเนี่ย ปาติโชแซ่บเลยตาบันนี้ตามาเพื่อนนี่ออกแล้วบันนี้
เกี่ยวเขาเบิดกัน มันสั่นมัน
อ้าววันนี้สิตาก
เป็นปาก
ว่าน่ะ
ออกมาเสร็จแล้วเบิด มันมาขึ้นมาไม่เสร็จเลย สบาย
โอ้ย
ตัดอีก
มันงามใช่ปะ ยังว่านเขาบ่ได้ดีหรอกตัวนี่
มันก็ขาดหมด มัน